สวัสดีค่ะ เพจสอนลูกง่ายๆสไตล์ปอยค่ะ แม่ปอยนะคะ ของป.1 เทอม1ค่ะ วิชาประวัติศาสตร์ค่ะ เรื่องศักราชเนาะแม่ปอยจะมาสรุปให้ ฟังคร่าวๆตามที่แม่ปอยเข้าใจนะคะ คือยิ่งอยู่ยิ่งเข้าใจแล้วมันก็คิดไม่เหมือนเดิมสักวันหนึ่งเลย เป็นยังไงเอ่ยดูนะ มันมีทศวรรษศตวรรษแล้วก็สหัสวรรษเราจะไม่มาแปลความหมายแล้วนะ ว่ามันคืออะไรแต่เราจะมาเน้นว่าเราจะตอบข้อสอบแบบไหน เรามาอิงตรงนี้นะคะ ถ้าโจทย์ให้เป็น2564 ปี 2564 วิธีการตอบนะ ของทศวรรษคือเป็นหลัก10ใช่ปะให้ตอบ4หลักค่ะ 1 2 3 4 คำตอบต้องตอบ4หลักเท่านั้น ดูนะตามตู้รถไฟนะคะ อ่ะเรามาดูนะข้างบนคือเขียนว่าอะไรเวลาตอบให้ตอบเลขกี่หลัก ถ้าเขาถามเป็นทศวรรษทศแปลว่า10ใช่ปะให้ตอบ4หลัก4หลัก แล้วก็ให้ดูเลขถอยหลังกลับมานะเดี๋ยวเรามาดูกัน ศตวรรษคือหลักร้อยเวลาตอบเลขให้ตอบแค่2หลักเท่านั้นคือศตวรรษที่ตืดๆและถ้าเป็นสหัสวรรษคือพันวิธีการตอบเลขว่าปีนี้เป็นสหัสวรรษที่เท่าไหร่คือตอบแค่1หลัก โอเคป่ะอันนี้คือความหมายนะแม่ปอก็ไม่รู้ว่าถ้าไปคนอื่นไปดูแผ่นเนี้ยจะรู้เรื่องหรือเปล่าและปีเนี่ยนี่คือเขียนให้ดูคร่าวๆให้เตือนความจำคือ0ถึง9 1ถึง 100 แล้ว
ทำอะไรอยู่คะ
และ1ถึง 1,000 นะคะโอเค3ข้อนี่คือ3ข้อค่ะ3ข้อมันมีคำตอบและมีแนวคิดด้วยว่าแม่ปอยคิดอย่างไงโอเคบอกนะว่าวิธีนี้ไม่ใช่วิธีที่ถูกที่สุดแต่เป็น สามารถตอบได้คำตอบที่ถูกโอเคปะ อ่ะโจทย์เป็นสี ดูมองไม่เห็นนะเบลอมากเลย โจทย์เป็นสีแดงค่ะพศ2564ขออ่านตามเลขนะคะ คือทศวรรษที่ตืดๆศตวรรษที่ตืดๆสหัสวรรษที่ตืดๆแนวคิดของแม่ปอยคือทศวรรษทศแปลว่า10ใช่ไหมมาจากคำว่าทศกัณฐ์ให้ดูหลัก10คือหลัก10คืออะไรคะ64ให้ตอบอะไรตอบไปเลยค่ะลอกตามไปเลย2 5 6เห็นเลข6ใส่6แล้วที่เหลือใส่0จบแปลว่าย้อนหลังค่ะนี่64แต่อย่าลืมนะข้างบนน่ะเขียนบอกว่าย้อนหลังถึงเป็น64เราไม่แคร์ค่ะ ก็เขียน256แล้ว0แค่นี้เองเราอย่าไปคิดว่าท่องถอยหลังบางครั้งอ่ะยิ่งท่องเยอะยิ่งจำไม่ได้โอเคปะต่อไปสหัสวรรษให้ปิด2ตัวหลัง แม่ปอยเขียนว่าสหัสวรรษให้ปิด2ตัวหลังเพราะเกิดจากอะไร เราต้องดูคำนี้นะ สหัสวรรษคือหลักร้อยมี0 2ตัว เวลาเราจะดูกะย้อนกลับเราต้องปิด0 2ตัว โอเคป่ะ มันเท่ากับศตวรรษที่1โอเคป่ะ เนี่ย อันเนี้ยมันเป็นปิดตัวเลขหลัง2ตัวคืออะไร แต่โจทย์มันคือ2564ใช่ป่ะ ถ้าเราปิดเลขหลัง2ตัวเป็นอะไร ตึ้งกลายเป็น25ตืดตืดถูกป่ะ25ตืดตืดถึง 2,500 ถึง 2,600 เพราะเราต้องคิดนะศตวรรษคือร้อยเราต้องพูดคำว่าร้อยออกมา แปลให้ออกทุกๆตัวว่าอะไร ศตวรรษแปลว่าร้อยเพราะฉะนั้นนี่คือ 2,500 ถึง 2,600 เพราะเราต้องเอาช่วงเวลาที่ตรงเนี้ยแล้วก็ตรงเนี้ย คือต้องบอกก่อนเลยว่าเราต้องเดินไปข้างหน้าถูกป่ะ 2,500 จนถึง 2,600 เพราะฉะนั้นตอบอะไร ตอบอันข้างหลังค่ะ คือปิด 2 ตัวหลังก็เป็นอะไรคะ26 เก็ตยัง ซึ่งมันจะตรงกับว่าเวลาตอบศตวรรษต้องตอบแค่ตืดตืด26 แค่นี้เองถูกปะต่อไปนะคะ สหัสวรรษให้ปิด 3 ตัวหลัง เพราะมันเป็นหลักพัน หลักพันมันมีอะไรคะ30 เก็ตปะเก็ตปะเนี่ยมันมี 30ใช่ปะ1 2 3 ก็ปิดแค่นี้เองเนาะวิธีการดูพอปิด3 3 3 ตัวหลังใช่ปะ2 5 2 2 5 6 4 3 ตัวหลังนับยังไงนับ 1 2 3 ปิดไปเลยค่ะ 3 ตัว เห็นแค่เลขโอ้ยมันเบลอเนาะเบลอจริง เห็นแค่เลข 2 เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดก็พูดเป็นว่า 2,000 ถึง 3,000 เราให้คิดอย่างเงี้ยว่าเห็นเลข 2 แล้วก็พูดเลขต่อไปนะคะ 2,000 ถึง 3,000 เพราะฉะนั้นมันจะเป็นอย่างเงี้ยเลขปะเพราะมันผ่าน 2,000 มาแล้วใช่ไหมตรงนี้กลายเป็น 2,000 ถึง 3,000 ก็เลยตอบ 3 เพราะปิด 3 ตัวหลังถูกปะเข้าใจไหมพอเข้าใจปะมันก็เลยตอบแค่ 1 หลัก 1 หน่วยเนาะต่อไปสหัสวรรษที่ 4 นี่คือโจทย์ข้อใหม่นะ มองอย่างนี้ก็มองเห็นใช่ปะมองเห็นไหมนี่ สหัสวรรษที่ 4 ช่วงตอบเท่ากับช่วงปีตืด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 แสดงว่าเขาว่าช่วงปีแปลว่าเขาต้องกระจายค่ะ กระจายเลขออกมาถูกปะอย่างที่บอกไงสหัสแปลว่า4เอ้ยสหัสแปลว่าพันพันมี0 3ตัวก็ให้เติม0ไปเลย3ตัวเราไม่ต้องแคร์เห็นเลข4ใส่4เพราะว่า4ตรงนี้มันเป็นคำตอบหลังถูกปะเห็น4ใส่4ใส่ไปเลย0 3ตัวแล้วก็พูดไปสิ3ถึง4 3,000ถึง4,000พอเราคิดอันนี้คือแนวคิดนะไม่ใช่คำตอบนะ เราคิดในใจว่า 3,000 ถึง 4,000 แต่เวลาไอ้ตรงเนี้ยมันจะอยู่ตรงปลายใช่ไหมเราก็ไม่ต้องเปลี่ยน แต่เราต้องเปลี่ยนตัวเลขนี้ให้ขึ้นต้นด้วย 1 เท่านั้น เพราะหลักความจริงมันเป็นคือ 1 ถึง 1,000 ค่อยๆคิด ค่อยๆคิด พวกนี้ต้องใช้ประสบการณ์หลายข้อค่ะ หลายสิบข้อเราถึงจะทำได้ ถ้าเขาถามว่าศตวรรษคือร้อยใช่ไหม ศตวรรษที่ 9 ถึง 20 คือช่วงปีตืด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 ไม่เป็นไร ค่อยๆ เราเห็นเลข 9 นะ ศตวรรษแปลว่าอะไรคะร้อยร้อยมีศูนย์กี่ตัวร้อยมีศูนย์สองตัว โอเคป่ะศตวรรษร้อยมีศูนย์สองตัว ค่อยๆนะศูนย์สองตัวเพราะฉะนั้นเราเห็นเก้าใช่ป่ะเราถอดเลยค่ะ ถอดคือ800ถึง900ถูกไหมเพราะว่าคำว่าเก้าไอ้ตัวเนี้ยมันคือตัวปลายค่ะ ก็ต้องพูดว่า800ถึง900เห็นถึงก็เขียนคำว่าถึง อันนี้คือคิดในใจหรือคิดตรงไหนก็ได้นะ พอเห็น20เราก็20ใช่ไหม20มันเป็นตรงปลายใช่ปะเฮ้ยผิด ผิด อ่ะถูกถูกถูก เฮ้ยผิดดิเดี๋ยวก่อนนะ ศตวรรษอ๋อถูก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 ขอโทษโอ้ยตายแล้วปวดหัว เอาใหม่ เพราะมันต้องเติม20ใช่ปะ20ผิดดิ20ก็เป็น19อ่ะเห็นปะบอกละ20เป็น19เนี่ยเพิ่งคิดแต่กี้มันเพิ่งคิดเสร็จเดี๋ยวก่อนนะ ต้องเติม20ศตวรรษต้องเติม20ใช่ปะก็เป็น8ถึง9และ19ถึง20ถูกไหม
สั่น
ถูกป่ะ20เติม20ก็เป็น2,000แต่เวลาเขาบอกว่าช่วงปีแสดงว่าต้องตรงช่วงปีแรก ช่วงปีแรกโอ้ยขอวางก่อนเถอะไม่ไหวมันเบลอมากขอโทษนะ มันเบลอจริง800ตรงเนี้ยไม่สามารถตอบ800ได้ถูกป่ะเพราะช่วงปีแรกเราต้องเอาตรงนี้ใช่ไหมก็กลายเป็น801เติมเป็น801เลย เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ผ่านไปใช่ปะถึงใส่ถึงแล้วตรงปลายอันเนี้ยก็กลายเป็น 2,000 นี่คือหลักการคิดค่ะ แล้ววิธีเนี้ยจะไม่ผิด ถ้าเห็นเอาใหม่สรุปนะ ถ้าเห็นคำว่าทศแปลว่า10ก็บอกถามเลยว่านี่คือ หลัก10คือหลักอะไร ถ้าเห็นสหัสวรรษคือพันให้บอกเลยว่า
และ
กี่พันถึงกี่พันศตวรรษร้อยคือกี่ร้อยถึงกี่ร้อย เติมศูนย์ตามสิ่งที่เราเคยรู้จักมาว่าสหัสแปลว่า1,000มีศูนย์สามตัวศตวรรษแปลว่าร้อยมีศูนย์สองตัว แค่นี้ค่อยๆคิด แล้วแต่คนคิดโอเคป่ะแต่คำตอบถ้าใครไม่แม่นตรงเนี้ย จะเบลอเดี๋ยวก็แบบ25อะไรก็ไม่รู้ ทศวรรษสี่ตัวศตวรรษสองตัว สหัสวรรษหนึ่งตัวไปซ้ำดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวโพสต์ไว้ให้นะคะ ถ้ามีแบบฝึกหัดมันมีแต่วันนี้ขอยังไม่โพสต์นะโอเคนะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เร็วจัง